ในช่วงเดือนมกราคม สองห้าหกแปด ให้กับผู้ที่เกิดราศีกุม หรือผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีกุม รวมไปจนถึงผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม ก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้ค่ะสำหรับชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้เนี่ย คุณมีความตั้งใจที่โดดเด่นมากเลยนะ สิ่งใดที่คุณกำลังพยายามทำอยู่นะคะ อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆนะ ความตั้งใจที่คุณมีความคิดริเริ่มนะคะ อยากจะทำอยากจะลองดูในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ รวมไปจนถึงเรื่องเก่าๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์เก่าหรือแผนต่างๆที่คุณได้วางแผนเอาไว้แล้วยังไม่มีโอกาสได้ทำ ในช่วงเดือนมกราคมนี้เนี่ยคุณจะได้หยิบจับมันขึ้นมาทำแล้วนะ ทุกอย่างมีแนวโน้มที่จะสำเร็จค่อนข้างสูงเลยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยถือเป็นช่วงจังหวะที่ดีในด้านของการทำงานหรือการทำสิ่งใหม่ๆ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะมีงานประจำทำอยู่แล้วนะ มิวมองว่าคุณอาจจะได้งานใหม่